สวัสดีครับ วันนี้ผมแสงแดงนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Freedom Book นะครับ วันนี้เรามาลองกีตาร์นะครับVF นะครับ รุ่น 301C ครับโอ้งานเนียนมากสวยมากครับโอ้ไม่ แบบราคาประหยัดด้วยนะครับ ดูฮะโอ้ดูครับ สวยมากจริงๆครับ <coughs> วันนี้มาลองให้ฟังแล้วกันนะครับ กับเพลง ของวงวชิรวรีนะครับเพลงลูกอมนะครับ อาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะเป็น คนหล่อนะครับ คนหล่อมาเล่นกีตาร์ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> โอเคครับ ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยมอบความรักให้ กัน ขอบคุณวันนี้ที่เธอดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายแฝงนิดเพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป แค่นี้พอนะครับ ทุกคนจะหลงคารมผมนะ ยังไงแวะมาดูกันได้นะครับ กับยี่ห้อ VF นะครับกีตาร์ราคาประหยัดครับ งานสวยจริงครับ สวยจนผมยังอยากเก็บไว้เล่นเองเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ